สำหรับคุณครูนะคะที่ต้องการจะสร้างห้องเรียนเป็นห้องเรียนแบบออนไลน์นะคะใน Gmail นะคะ ก่อนอื่นเราต้องเป็นสมาชิกของ Google Gmail ก่อนนะคะ หลังจากเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเวลาเราเข้ามาเปิดเมลมาแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดเข้าเมลแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะอยู่ในหน้าต่างของ Google Gmail แต่ว่าที่ปรากฏตรงนี้นะคะเป็น Gmail ประเภทแบบเป็นขององค์กรก็คือเป็นชุดของ G Suite for Education นะคะ เป็นระดับโรงเรียน แต่ว่าถ้าเป็นเมลส่วนตัวเนี่ย gmail.com ก็สามารถสร้างได้นะคะ คลิกที่แอปพลิเคชันของ Google นะคะ แล้วก็เลือก Classroom เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ สมมุติเข้าแล้ว ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Google Classroom ในนี้มีห้องเรียนอยู่1ห้องที่เคยสร้างไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ได้สร้างไว้แล้ว1ห้องนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างอีก1ห้อง ก็ให้เราคลิกเลือกสร้างชั้นเรียนนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะร่วมชั้นเรียนเนี่ย เราก็สามารถที่จะนะคะ คลิกที่เข้าร่วมชั้นเรียน สมมติว่าเราต้องการจะเข้าไปเรียนรู้นะคะ ในห้องเรียนที่มีการเปิดสอนแบบออนไลน์สำหรับคุณครู ที่เขาเปิดด้วย Google Classroom นะคะ เราก็สามารถพิมพ์รหัสของชั้นเรียนได้ทันที เราเป็นนักเรียนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณครูต้องการอยากจะสร้างห้อง คุณครูก็คลิกที่สร้างชั้นเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะคือใส่ชื่อชั้นเรียนนะคะ ใส่ชื่อชั้นเรียนของคุณครู ห้องเรื่องนะคะ ลองใส่ดูนะคะ ชื่อชั้นเรียนสมมุติว่าเป็นวิทยาการคำนวณม.5 นะคะ ห้องม.5.1 เรื่องวิทยาการคำนวณ นี่ก็ใส่ซ้ำกันได้นะคะ อันนี้ลองสร้างดูนะคะว่าแต่ละจุดที่เราทำการกำหนดจะไปปรากฏตรงไหนของห้องเรียนของเรานะคะ ในขณะที่คลิกสร้างห้องเรียน ระบบก็จะทำการนะคะ ติดตั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆให้เรานะคะ เมื่อเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็จะมี pop up เหมือนกับว่านำทางให้เราว่าเหมือนกับเป็น navigator นำทางให้เราว่าเราเนี่ยควรจะต้องทำอะไรก่อนและหลังนะคะ อันนี้ก็คือการเชิญนักเรียนเข้าร่วมชั้นเรียน ด้วยรหัสนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ย ก็เข้ามาแล้วนะคะ ห้องเรียนของคุณครู เมนูจะมีเมนู stream งานชั้นเรียน ผู้คน แล้วก็คะแนน ผู้คนนี่ก็หมายถึงคุณครูสามารถไปเชิญคุณครูเข้ามาร่วมชั้นเรียนได้นะคะ โดยพิมพ์ชื่อหรืออีเมลของคุณครู คนที่เราจะเชิญเข้ามาร่วมชั้นเรียนเป็นครูสอนร่วมนะคะ หรือเราจะเชิญนักเรียนเข้ามาโดยใช้ Gmail ก็ได้ หรือนะคะ เราจะเชิญนักเรียน คือให้นักเรียนเข้ามาโดยอัตโนมัติ เป็นการเชิญ ส่งจดหมายเทียบเชิญโดยการบอกรหัสนักเรียน บอกรหัสเข้าห้องเรียนของเรานะคะ คือรหัสนี้ และนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าชั้นเรียนของเราได้ทันที นะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นในการสร้างชั้นเรียน ติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะสร้างอะไรได้เพิ่มอีกบ้างนะคะ